สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมนวนเกษตรครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวิธีการโชว์ลาย ฉาบกระท่อมดินนะครับ ซึ่งการฉาบก็ จะไม่เหมือนกับการฉาบเรียบนะครับ การฉาบเรียบก็จะประมาณด้านหลังผมนะครับ ก็จะฉาบประมาณนี้นะครับ ก็จะฉาบเรียบไม่ได้โชว์ลายนะครับ เป็นผนัง อันนี้คือยังไม่ได้ทาสีนะครับ ส่วนการฉาบโชว์ ลายอิฐบล็อกนะครับ โชว์ลายบล็อกบ้านดินนะครับ ก็จะมีวิธีการ ฉาบแบบ ไหนนะครับ เราไปดูกันว่าผมจะใช้วิธีเทคนิคการฉาบแบบไหนสำหรับวิธีของผมนะครับ การฉาบ โชว์ลายบล็อก บ้านดินนะครับมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ชอบเป็นแบบลายที่คลาสสิก แบบ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นการโชว์ลาย นี่ก็คือการฉาบ ผมจะฉาบ ข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยัง ข้างบนก็จะโชว์ลายนะครับ ก็วิธีการฉาบของผมก็จะใช้วิธีการ สาดน้ำลงไปก่อนนะครับ ซึ่งอิฐบล็อกที่เรา ยังไม่ได้สาดน้ำมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะแข็งๆนะครับ จะมีแข็งมีรอยที่เราก่อเป็นระหว่างก้อนก็จะมี ดินนะครับ มาอุดรูระหว่างที่มันมีรอยต่อของอิฐบล็อกนะครับ ต่อจากนี้เราก็จะเอาออกนะครับ เราจะเซาะออก โดยการวิธีการสาดน้ำเข้าไปก่อน สาดน้ำเข้าไปในตัวอิฐบล็อก คือน้ำสาดพรมนะฮะพรมให้ชุ่มนะครับ ให้มันชุ่ม พอทิ้งไว้สักประมาณสัก5 นาทีหรือ10 นาทีก็ได้ครับ เราสาดเข้าไปให้มันชุ่ม พอสักพักหนึ่งเราก็ใช้ อะไรก็ได้ครับที่แข็งๆนะ เป็นตัว ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าสิว สิวสำหรับเซาะ ตรงร่องนี้นะฮะ เซาะเอาลายมันนะครับ เราก็จะเซาะไปเรื่อยๆแล้วก็จะเอาผ้า ลูบนะครับ ซึ่งจะมีตัวอย่างที่ผมได้ทำไว้ก็คืออยู่ด้านบนนะครับ ก็คือจะ เซาะเสร็จนะครับ นี่ก็จะเซาะจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าเราเซาะล่างขึ้นบนมันก็จะอัดรูกันไว้ ก็จะเซาะจากบนลงข้างล่าง ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเอาร่องใหญ่ร่องเล็กก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ ที่มันสวยสำหรับตัวเรานะครับ เพราะบ้านดินเรา ออกแบบเอง สวยตามใจชอบเลย ก็จะใช้ที่การโชว์ลายผสมกับการ ฉาบเรียบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การเซาะร่องนะครับ ก็พรมน้ำไปก่อนถ้าเราได้ร่องประมาณนี้แล้วเซาะเสร็จเนี่ย เซาะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอา ผ้าชุบโฟม ชุบน้ำนะครับให้ชุ่มๆแล้วก็มาเช็ดให้ตามร่องนะครับเช็ด เอาร่องอีกทีหนึ่งให้มันเนียนขึ้น แล้วก็ค่อยมาฉาบ แล้วก็ทำเป็นร่องนะครับ นี่คือวิธีของผมนะครับสำหรับใครจะมีวิธีแบบไหนก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่ไม่ว่ากันแต่วิธีของผมก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่ อยากจะทำกระท่อมดินนะครับ ก็คลิปนี้ก็ สั้นๆแค่นี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะทำ บ้านดินโชว์ลายนะครับโชว์ลายอิฐบล็อก บ้านดินนะครับ ก็จะมีวิธีดังนี้นะครับ ส่วนขอบหน้าต่างจะใช้แบบไหนก็ได้ครับจะเอาแบบโชว์เหลี่ยม หรือไม่โชว์ก็ได้ครับแล้วแต่เราจะชอบ วิธีมัน ก็คลิปนี้ขอบคุณครับที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง อ้ายแมน วนเกษตร เพื่อจะทำคลิป ต่อไปนะครับให้ท่านผู้ชม เรามาดูด้วยกันว่ากระท่อมดินของผม มันจะเป็นเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นรูปร่างขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็กำลังฉาบอยู่ เป็นขั้นตอนการฉาบ ได้ 80% แล้วครับการฉาบแต่ว่ายัง ทำอีก หลายวันอยู่ ก็ทำคนเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับคลิปนี้แหละแค่นี้แหละครับคลิปนี้